บ้านหนึ่งจะเป็นบ้านได้หรือยังก่อนหน้านี้อะไร
ยังยัง
อ๋อเหรอ
น้องน้อง
ยัง
เหรอเหรอ
น้องน้องน้ำแดงใช่ไหม
น้องน้ำเต้าหู้เหรออะไรอ่ะ
น้ำแดงน้ำแดง
น้องน้ำแดงไหนอ๋อ
อุทัยทิพย์ไง อุทัยทิพย์ไงแล้ว
โถตกใจหมด
มันมีทั้งน้ำแดงกับน้ำเต้าหู้แล้วก็ไปเจอน้ำเต้าหู้แถวบรรทัดทอง
ใช่ อ่า
แกะรอยแกะไปแกะมาล่าสุดนะฮะอันนี้ถ้าส่วนตัววิเคราะห์เนี่ยน่าจะค่อนข้างชัด คือเรื่องของเรื่องเนี่ยคุณสงกรานต์เตชะณรงค์เนี่ยเขาลงภาพไปชิลกันที่ทะเลสักแห่งหนึ่งนะ
อืม
โรงแรมสวยเชียว แหม่อย่างสงกรานต์เนี่ยคือไปคนเดียวก็ไปได้
อ่า
นั่ง ถ้าเป็นการเบลอเนี่ยไม่น่าจะใช่กาแฟเบอร์ที่แก้วเมื่อสักครู่นี่
อืม
อ่า
นะฮะ
สวยเชียว
นักสืบโซเชียลตามไปส่องครับสาวมอม้าที่เคยมีข่าวไปหม่ำน้ำเต้าหู้ที่ บี ที เอส ช่องนนทรีนะกับสงกรานต์
คนก็หูอุตส่าห์เห็นเนาะ
ใช่
และหลายคนเดาว่าน่าจะเป็นนักแสดงและอินฟลูเอนเซอร์สาวแซ่บน้องมายณภศศิหรือเปล่าเพราะก่อนหน้านี้ไปจับเทียบภาพแล้วว่าหลายๆสถานที่ที่สงกรานต์และมายลงภาพเหมือนจะเป็นสถานที่เดียวกันเช่นคลินิกเสริมความงาม
อืม อ่า
ไปตีกอล์ฟหรือแม้กระทั่งภาพภายในบ้านนะฮะ ที่ไปส่องกระเบื้องยันเงาในมู่ลี่
โห
ไปส่องไงขนาดนั้นเอ๊ะมันเหมือนภาพบ้านสงกรานต์ที่เขาใหญ่เลยมู่ลี่เนี่ย เลยไปส่องไอจีต่อ
เราก็เลยไปส่องต่อค่ะ ไอ จี ของสาวมายนะคะเธอเช็คอินที่เกาะสมุย
อ่ะ
แล้วก็พอนำภาพมาเปรียบเทียบกันนี่นี่อันนี้กระเบื้องบ้านคุณสงกรานต์อันนี้คือที่สนามกอล์ฟ
เออ
ที่ที่ที่กอล์ฟ
อันนี้ตีกอล์ฟ
ตีกอล์ฟตรงนี้นะคะไดกอล์ฟก็คือเลนยังเลนเดียวกันเลยเนี่ย
เออ
เออ
ก็ใช่แหละ
ก็ใช่แหละแหมดูกันขนาดนี้จะตามเทียบอะไรกันอีกนักหนาแ
ก็ใช่แหละอืม
คือไป
ใช
ต่เราก็ทำอยู่
ดู
่
ดีนะคะเพราะล่าสุดที่เกาะสมุย
นี่
นะคะก็สถานที่เดียวกันไหมนี่สาวสวยโพสต์อันนี้นะคะ แล้วส่วนชายหนุ่มโพสต์อันไหนล่ะ
เออคือแล้วก็จะมีรูป
คืออย่างนี้รูปริมสระว่ายน้ำในห้องรูปริมทะเลนะคะที่หลังตาข่ายวอลเลย์บอลก็มีเหมือนกันนะคะหรือรูปที่รูปอาหารที่คุณสงกรานต์โพสต์เนี่ยแล้วก็มีมือปริศนาค่ะอันนี้นะคะเปรียบเทียบกันชัดๆเลยเพราะว่ามีมือปริศนาเนี่ยทาเล็บสีขาวๆนะอะเล็บใครนะคะเขาก็เลยไปซูมดู
อืม
นี่ฮะ
เนี่ยอันนี้
เล็บสีขาว
อ่าอันนี้เลยสิค่ะนี้
อันนี้คือคุณโอ๊ยแต่หาน่ากินอยู่นะเมื่อกี้
จิ้มจุ่มไหม
<laughs> เออดูไป
เออเหมือนจิ้มจุ่ม
จิ้มจุ่มอ่ะน่ากินอ่ะ
เออนี่ ซ้ายไมค์โพส
เธอ
ขวาสงกรานต์โพสเห็นไหม
มีตะข่ายวอลเล่อย่างเงี้ยเหรอ
เออดีไม่ดีคุณสงกรานต์ก็ถ่ายให้อะไรอย่างเงี้ย
เออนี่เขาดูยันตะข่าย
ใช่ก็ผัดกันถ่ายนั่นแหละ
คือไม่ต้อง
ไม่ไม่ไม่ของคุณสงกรานต์เขาคงถ่ายเองถ้ามุมอย่างนั้นอ่ะ
นี่นี่นี่
หรอ
เขาถ่ายเอง
นี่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 เล็บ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 ซ้ายเนี่ยคือมือก็ซูมไปที่มือของน้องมาย
นี่เราทำเหรอหรือชาวเน็ตทำอ่ะ
ไม่ต้องชาวเน็ตหรอกชาวตกมันนี่แหละ
ทั้งทั้งทั้ง
เออชาวเราเนี่ย
ชาวเราเนี่ย
พวกเราซูมขนาดนี้เลยเหรอ
เราคือเรื่องแบบเนี้ยเราสู้
<laughs>
คือไม่เป็นไร
เราไม่มันต้องมีหลักฐานยืนยันไงจะพูดเรื่อยเปื่อยไม่ได้จะแบบเขาว่ากันว่าหรือป้าข้างบ้านบอกเราไม่เอามุกนี้ไงเราต้องแบบว่าเออเจาะกันไปเลยว่าเล็บเทียบกันแล้วนะ
โอเคโอเค อ่า <laughs>
คือคือคือถ้าที่อื่นอาจจะบอกว่าชาวเน็ตจับผิดไม่ต้องนะฮะอันนี้ชาวตกมันเลยไม่ต้องไปไปอ้างชาว
เธอ ไม่ฮะเราชาวเราเนี่ยแหละ
โอ้เอ็นดู
นงชาวเน็ตเนี่ย
ครับผม เนี่ยแหละให้เห็นกันไป
ฝากถามก็ได้นะเดี๋ยวถามให้ไหม
รู้จักกันไหมเหรอ
สนิทไหม
รู้จัก
อ่ะไลน์ไปอยู่สมุยอยู่ไหม
เดี๋ยวทักให้ก็ได้แอลว่าเขาใช่
เอ๊ะเป็นเป็นทีม
เธอ
แหละ
พิธีกร
คือรู้จักมาตั้งนานแล้วเป็นเด็ก casting เหมือนกันเลยอย่างเงี้ยเออ
ตอนนู้น เหรอ อ๋อ
ก็ไลน์ไปดิบอกว่า
น่ารักน้องก็น่ารัก
ไม่ตกลงยังไงวันนั้นไม่ได้หนีนักข่าวใช่ไหม
เนี่ยแม่เมาอีกแล้ว
ก็นี่ถามไงอ่ะเธอก็เล่าต่อสิเล่า
คือพี่เจนกำลังจะเกริ่นใช่ไหมว่าคือจริงๆเรามีโอกาสได้เจอน้องมายนะคะเมื่อวันก่อนนี่งานนี้ค่ะคุณผู้ชม
นี่
อุ้ยรวมดาราเยอะมากนะ
ขา เจ๊หวานเนี่ยโอ้โหตื่นเช้าไปหาเลยนะแต่ว่าเจ๊หวาบอกว่าตอนแรกที่น้องมายเห็นสื่อเนี่ยมีท่าทีตกใจเล็กน้อย
นักข่าวนะฮะไม่ใช่ผีโดยเฉพาะเจ๊หวาไปตกใจเลยนักข่าวปะโท
เออ เขาก็ตกใจนิดนึงไงว่าแบบว่าเออเอ๊ะเอ๊ะจะต้องรับมือกับการสัมภาษณ์ด้วยหรออย่างงี้ไง
เอาเหรอ นี่ไงแล้วยังไง
ไหนไหนไหนดูซิดูซิต้องทำไงต่อ
ไปไหน ม้วนเหรอ ไปแล้วไปแล้วจ้า
ไม่มาอ่ะไปแล้ว
ไปแล้วจ้า
อืม
โอ
โถเอ็นดูเจ๊หว่าแล้วก็
้ เจ๊หวายังไม่หยุดกับตากล้องของเรานะฮะก็เดินสุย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 เข้าไป
เนี่ยปกติตากล้องเราดูง่วงตลอดเวลานะคะ
คุณไม่ได้หรอก
เดินเร็วเฉยๆไม่ได้เดินหนี
แต่พอแต่พอมีงานอย่างนี้เนี่ยเขาเดินเร็วนะคะ
อ้าวเดินเร็วสิเห็นไหม
อ่ะเราไม่นักข่าวทำไมไม่อยู่ backdrop อ่ะรอสัมภาษณ์อ่ะ
ไม่เอาแล้วจังหวะนั้นนะครับ
เรารู้ เรา เรามีการบ้านเรามีการบ้านระบุเลยว่าเราต้องการวันนี้เราต้องการใคร
<laughs> อ๋อเหรอเหรอ อ๋อเหรอ ดูดิ
ลักษณะทรงคล้ายๆพิงกี้ที่เดินหนีขึ้นบันไดจำได้ป่ะ
อ่ะใช่ใช่ เขาไม่ได้เดินหนี
อ่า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 
เออไม่ได้หนี
เดินเร็ว
แอะ
อ่า
แอะหวยงานหน้านะคะแอะ
<laughs> เออเออเออ
เอ๊ะ
เออแอะ
เออ
เอ้ยงานไหนยังไม่เห็นเลยอะ
เออ อ่าเนี่ยนะดูจังหวะม้วนม้วน
อ๋อนี่ไง มีปัน
ม้วนม้วน
ม้วน
ปัน
นี่ม้วนสามร้อยหกสิบองศาเลยนะ
ฟ้าเป็นงานแล้วหลบ่ไปชาวบ้านแล้วก็ดึงเลยจ้า
ใช
ไม่หรอกผมเชื่อว่า
น้อง
แสดงว่านี่คุยกันแล้วว่าหนูจะทำอย่างนี้ต้องมีคนมารอรับ standby
ใช่เขาบอกแล้วเจ้าตัวเขาก็หันมาบอกว่าพอดีว่ามีธุระต่อเลยไม่สะดวกให้สัมภาษณ์
อืม ธุระนี่คือเก็บของไปเที่ยวสมุย
ต้องรีบไปสมุย
อันไหนก่อนอันไหนหลังเนี่ย
อันนี้ก่อน
อันนี้ก่อนนี้ก่อนอันนี้ก่อนอันนี้
อันนี้ก่อนนะ
เออ
อ
ก่อนงานนี้ก่อนแล้วก็
งานนี้ก่อน
่า
ภาพภาพภาพเหมือนไปเช็คอินที่สมุยอันนี้แอร์ไม่ต้องไลน์ไปโทรไปถามหรอกพี่ส่วนตัวนะไม่ต้องหลังไมค์แล้วไปดูรูปเมื่อกี้ทั้งเล็บทั้งตะ
มาถาม มันแอว่าใช่แหละ
ชัดแล้ว
ข่ายทั้งต้นไม้ทั้งสระว่ายน้ำ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอเขาพร้อมเดี๋ยวเขาก็บอกแอร์คิดว่านะ
อืม
ใช่ไหมล่ะ
ไม่ก็ไลน์ไปถามเลยเรียกแฟนได้ยัง
อุ้ย
เออ
เออเราต้องเร็วกว่าชาวบ้านไง
<laughs>
อืม
เมื่อไหร่จะเปิดตัวอย่างนี้ได้ไหมเมื่อไหร่จะแบบว่า
เออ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 
คือถามเหมือนรู้แล้วเลยเงี้ย
เออ เออเออ
เออเมื่อไหร่จะเปิดตัวก็รู้อยู่แล้วอย่าง
อืม
สงสาร
นี้
<laughs> สงสารเพื่อนเลยอะ
แอร์สงสารออกตัวเงี้ยแต่เชื่อว่าแอร์ทำ
<laughs>
เดี๋ยวถามให้แต่ประเด็นคืออยากให้เขาได้เห็นว่าเราวงแบบแบบสีเล็บเขาอะ
พี่เชื่อ อันเดี๋ยวทีมงานเดี๋ยวทีมงานตัดคลิปเนี้ยเอาท่อนเนี้ยนะ
โอเคโอเคโอเค
นี่ไม่ใช่แค่เราตอนนี้ชาวเน็ตก็ทำ
ไม่ต้องไปอ้างชาวเน็ตเลยนะ
เอาโอเค
เออ
เขาทำกันไปเรียบร้อยแล้วค่ะลูก
โอ
เออ
ได้เดี๋ยว้แอร์หาคำตอบให้เออเดี๋ยวถามเลยถามเลย
เออหาคำตอบนี่นะอ้าว